เป็นกระทู้ถามด่วน เรื่องการขุดเจาะ สำรวจแหล่งปิโตรเลียมบริเวณถนนพุทธมณฑลสายสองเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครซึ่งท่านคำนูณ สิทธิสมานได้ตั้งกระทู้ถามไปท่านนายกรัฐมนตรี วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคือท่านอารักษ์ ชลธานนท์ มาเป็นผู้ตอบชี้แจงนะครับ ท่านคำนูณครับท่านมีเวลาในการถามตอบ ยี่สิบสี่นาทีนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมคำนูณ สิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานครับที่กรุณาบรรจุกระทู้นี้เป็นกระทู้ถามด่วน ก็ครบสองสัปดาห์พอดีที่ผมตั้งกระทู้ถามนี้มานะครับ ตลอดระยะเวลาสองสัปดาห์เนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่คลี่คลายขยายตัวตามสมควร ก็คือจากที่ไม่ปรากฏเป็นข่าวไม่มีหน่วยราชการใดออกมาชี้แจงเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติกระทรวงการพลังงานเนี่ยนะครับก็ได้ ออกมาชี้แจงมีความ เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามสมควรนะครับ แต่ว่าณวันที่กระผมตั้งกระทู้ถามด่วนเนี่ย คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อสองจันทร์ก่อนนะฮะ อันนั้นเนี่ยยังไม่มีการชี้แจงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้กระผมจะ ขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายจากนายกรัฐมนตรีว่า นอกเหนือจากเนื้อหาในกระทู้ถามด่วนที่ มีเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ข้อถามก็เป็นสามข้อแล้วเนี่ย ท่านรัฐมนตรีก็อาจจะกรุณาตอบเป็นครั้งเดียวไปเลยก็ได้เนี่ยนะครับ แล้วกระผมก็จะได้ขออนุญาตที่จะพูดถึงหลักการ อันที่จริงกระผมจะตั้งถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเลยก็ได้ หรือจะตั้งถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเลยก็ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกันสองกระทรวงเนี่ยนะครับ แต่ว่าที่กระผมตั้งถามนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยก็คือ กระผมหวังจะ ถามถึงภาพรวมของประเด็นซึ่ง มันมีอะไรที่มากไปกว่าแหล่งขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมที่บริเวณถนนพุทธมณฑลสายสองนะครับก็คือเป็นภาพรวมของปัญหา แต่อย่างไรก็ตามครับแม้ว่าท่านรัฐมนตรีอาจจะตอบได้ในเฉพาะความเชี่ยวชาญของท่านแต่ในประเด็นอื่นๆก็ผมก็อยากจะ ขอฝาก ท่านรัฐมนตรีไปยังท่านนายกและก็รัฐบาลหรือว่าพรรคการเมืองที่ท่าน สังกัดอยู่ทั้งหมดนี้ด้วยเนี่ยครับเพื่อประกอบข้อคิดเนื่องจากว่าในขณะนี้เนี่ยก็กำลังเริ่มต้นมีกระบวนการที่จะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ท่านประธานที่เคารพครับ นับแต่วันที่กระผม ยกเรื่องนี้ขึ้นมาหารือในที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับ ท่านผู้เป็นประธานเองก็กรุณาแซวผมหลายครั้งว่าก็ผมจะรวยแล้ว นะครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยอยู่ห่างแหล่ง ขุดเจาะสำรวจเนี่ยประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับตกกลางคืนโผล่หน้าต่างออกมาก็เห็นแท่นขุดเจาะไฟแวบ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 นะครับ เขาเจาะกันกลางคืนด้วยครับเริ่มเจาะเมื่อ เที่ยงคืนวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ พี่น้องประชาชนหลายคนก็แซวบอกว่าเออจะไปห่วงอะไรกำลังจะรวยแล้ว แล้วก็คนไทยจะได้ใช้นำ้มันถูก ผมอยากจะเรียนว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็ผมก็ไม่รังเกียจความรวยหรอกครับ แต่เกรงว่าจะไม่ใช่อย่างนั้นครับ ก่อนอื่นอยากจะขอชี้แจงว่า พี่น้องประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะครับยังไม่ทราบว่า ปิโตรเลียมเนี่ยเป็นของรัฐครับ ไม่ใช่เป็นของท่าน ไม่ใช่เป็นของเจ้าของที่ดินใดๆทั้งสิ้น พระบัญญัติปิโตรเลียม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ แก้ไขเพิ่มเติมครั้งใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในมาตรา ยี่สิบสาม ระบุไว้ชัดเจนครับว่า ปิโตรเลียมเป็นของรัฐ ผู้ใดสำรวจหรือผลิตปิโตรเลียมในที่ใด ไม่ว่าที่นั้นเป็นของตนเองหรือของบุคคลอื่นต้องได้รับสัมปทาน ก็คือแม้ว่ามันจะอยู่ใต้ที่ดินของท่านประธานเผื่อบ้านท่านประธานจะโชคดีเหมือนกับผมบ้างเนี่ยนะครับ ท่านประธานก็จะไม่มีส่วนครับเพราะว่าเป็นของรัฐ หลักการอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นหลักการเดียวกับแร่สินแร่อื่นๆตามพรบแร่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ที่แม้ว่าจะไม่ระบุว่าแร่เป็นของรัฐ แต่ก็ ฟังได้ชัดเจนทำนองนั้นว่าใครจะทำเนี่ยต้องขอสัมปทาน เคยมีความพยายามที่จะ แก้ไขปรับปรุงพรบแร่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ห้าสิบสาม นะครับแต่ในที่สุดก็ต้องถอนออกไป เพราะว่าประสบการณ์คัดค้านจากประชาคม ในภาคอีสานที่เขามีแหล่งแร่ใต้ดิน นะครับ หลักการที่ถกเถียงและพูดกันมากซึ่งกับผมเห็นว่าอยากจะฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลก็คือว่า ภาคประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ย มีความเห็นว่า แร่ควรเป็นของประชาชน ปิโตรเลียมควรเป็นของประชาชน ทั้งนี้ก็เพราะ หลักการสองหลักการในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ยังไม่ได้ถูกแก้ไขเวลาเขียนใหม่นะครับ ก็คือหลักกรรมสิทธิ์ในมาตรา สี่สิบเอ็ด และหลักการมีส่วนร่วมในมาตรา หกสิบเจ็ด หลักกรรมสิทธิ์นี่นะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตราประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับท่านประธานขอประทานโทษมาตรา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับ ท่านบัญญัติไว้ว่า ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น ท่านว่าแดนแห่งกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้น กินทั้งเหนือพื้นดินและใต้พื้นดินด้วย อันนี้เป็นหลักทั่วไปแต่พอมีคำว่าภายใต้บังคับแห่งกฎบทบัญญัติในประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น พอเรามีพรบแร่พรบปิโตรเลียมออกมาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับว่าไปบัญญัติยกเว้นว่า ปิโตรเลียมหรือแร่นั้นเป็นของรัฐ แต่ว่าในรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะระบุว่า สิทธิของบุคคลในทรัพย์สินย่อมได้รับความคุ้มครองขอบเขตแห่งสิทธิและการจำกัดสิทธิเช่นว่านี้ย่อมเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ ก็คือเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัติ สรุปว่ากฎหมายแร่กับกฎหมายปิโตรเลียมนั้นเนี่ยยกเว้นรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเอ็ด นอกจากนั้นประเด็นที่กระผมอยากจะฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีประการหนึ่งก็คือหลักการมีส่วนร่วม ของประชาชนในรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบเจ็ด คงจะไม่อ่านนะครับเพราะว่ามาตรา หกสิบเจ็ด เนี่ยเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันของสังคมค่อนข้างมากในกรณีมาบตาพุธ นะครับแล้วก็กำลังจะเป็นกรณีเรื่องน้ำท่วมในขณะนี้ด้วยนะครับ แต่โดยสรุปว่า นอกเหนือจากคำถามที่กระผมตั้งถามไปสามประการนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ผมอยากจะขอฝาก ท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี ไปถึงท่านนายกให้ช่วยกันคิดนะครับว่า ก็ผมไม่ได้อยากจะมีสตังค์ขึ้นมาเพราะมีปิโตรเลียมบริเวณใกล้บ้านหรือไม่ก็ตามแต่ และก็ผมก็ไม่คิดว่าจะมีประชาชนคนใดหวังจะหาสตังค์จากกรณีนี้ แต่อยากให้ แร่ธาตุก็ดี ปิโตรเลียมก็ดีซึ่งมีในประเทศไทยจำนวนที่มากพอสมควรจากการสำรวจของต่างชาติเนี่ยนะครับ เป็นไปเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมจริงๆ เพราะฉะนั้นขออนุญาตฝากหลักการ สี่ห้า ประการหรือหกประการไปดังนี้ครับ เป็นไปได้หรือไม่ครับที่ว่า ในการกำหนด ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญหรือบทกฎหมายใดๆที่เกี่ยวกับการนี้ในอนาคตนั้น เราควรจะต้องคำนึงถึงหกประการนี้ หนึ่ง แร่เป็นของประชาชน ปิโตรเลียมเป็นของประชาชน สอง ห้ามทำการสำรวจในพื้นที่ชุมชนเขตป่าสงวนแห่งชาติเขตโบราณสถานหรือแหล่งมรดกทางธรรมชาติและศิลปวัฒนธรรม สาม กำหนดการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของประชาชนโดยเฉพาะชุมชนในพื้นที่ในการร่วมอนุรักษ์จัดการและการใช้ประโยชน์แร่และปิโตรเลียมในพื้นที่ สี่ ต้องมีมาตรการป้องกันมิให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยและวิถีการดำเนินชีวิตของประชาชนและชุมชนในพื้นที่และการวางหลักประกันความเสียหาย ห้า กำหนดหลักเกณฑ์การนำรายได้จากการสำรวจแร่ ปิโตรเลียมและการทำเหมืองแร่และปิโตรเลียมคืนสู่ประชาชนและชุมชนในพื้นที่ หก กำหนดมาตรการที่เหมาะสมและเป็นรูปธรรมเพื่อการฟื้นฟูสภาพพื้นที่ภายหลังเลิกทำเหมืองแร่ เลิกขุดเจาะสำรวจปิโตรเลียมไม่ว่าจะเป็นระบบการขุดเจาะหรือการผลิตนะครับ หกประการนี้เป็นสิ่งที่กระผมอยากจะฝาก ท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาล ว่า จะเป็นไปได้หรือไม่ที่ในอนาคตในขณะที่บ้านนี้เมืองนี้เนี่ย เราพูดกันมากถึงความเป็นประชาธิปไตยที่จะต้องมากขึ้นกว่าปัจจุบัน แต่ว่าความเป็นประชาธิปไตยนั้นก็ผมเห็นว่า รูปแบบของการเลือกตั้ง ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องมาจากการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ต้องเคารพก็ดี แต่ว่า หลักการแบ่งแยกอำนาจการถ่วงดุลอำนาจและการให้ประชาชนมีส่วนร่วมรวมทั้งกรรมสิทธิ์ในทรัพยากรที่ประชาชนควรจะต้องมีส่วนร่วมนั้น ควรจะต้องดำรงคงไว้หรือไม่เพราะผมเห็นว่า นี่คือประชาธิปไตยที่เป็นเนื้อหาสาระที่เป็นจริง อันนี้ก็คือหลักการใหญ่ที่กระผมจะขอฝาก ท่านประธาน ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีและท่านนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับส่วนคำถามนั้นก็คงจะมี สามสี่คำถามดังที่ในเอกสารที่ท่านรัฐมนตรีคงจะเตรียมมานะครับก็คือประเด็นสำคัญที่สุดก็คือผมอยากจะรู้ว่า ในเมื่อเขตชุมชนที่เป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยนะครับ เหตุใดรัฐจึงให้สัมปทานสำรวจไป รัฐมีหลักประกันอย่างไรบ้างครับว่า ในระหว่างขุดเจาะสำรวจนั้นจะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แม้ว่าจะมีการทำรายงานสภาพแวดล้อมแล้วมีการรับฟังปัญหาแล้ว แต่ผมเห็นว่ายังไม่เพียงพอเพราะว่า เท่าที่สำรวจตรวจสอบประชาชนในพื้นที่เนี่ย หลายท่านก็ยังไม่รู้เรื่องมารู้แล้วก็มาตกอกตกใจเอาเมื่อมีไอ้แท่นขุดเจาะมาตั้งอยู่ทะมึนอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสมมุติว่าไม่พบก็แล้วไป สมมุติว่าพบในปริมาณที่ไม่มากพอที่จะดำเนินการในเชิงพาณิชย์ก็แล้วไป ก็ก็กลบหลุมที่ขุดเจาะลงไปสองกิโลเมตรครึ่งไป แต่สมมุติว่าพบในปริมาณที่มากพอครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร วิถีชีวิตของชุมชนจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหนอย่างไรวิถีชีวิตของชาวกรุงเทพมหานครจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร ในประเด็นต่างๆเหล่านี้ก็ ผมขอใช้เวลาในชั้นต้นแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรี ได้ตอบกระทู้ของท่าน คำนูณครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ผมนายอารักษ์ชลธานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้เป็นผู้ ชี้แจงและตอบ กระทู้ถามด่วน เรื่องการขุดเจาะแหล่งปิโตรเลียมณบริเวณถนนพุทธมณฑลสายสอง เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนะครับ คืออันแรกนี่ขออนุญาตชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง โครงการในนี้ก่อนนะครับคือโครงการเจาะสำรวจปิโตรเลียมถนนพุทธมณฑลสายสองเขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานครนี้ทางกระทรวงพลังงานเป็นคน มอบ โครงการ หรือว่าแหล่งสำรวจนี้นะครับโดยที่ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีได้ออกสัมปทานปิโตรเลียมให้แก่บริษัทมิตราเอเนจีลิมิเต็ดจากประเทศอังกฤษ เพื่อสิทธิ์สำรวจและผลิตปิโตรเลียม บนแปลง บนบกหมายเลขที่ แอล สี่สิบห้า ทับ ห้าสิบ ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าหนึ่ง นะครับมีระยะเวลาสำรวจทั้งหมด หก ปีนะครับก็เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี ห้าหนึ่ง ถึง ยี่สิบ มกราคม ปี ห้าเจ็ด นะครับซึ่งพื้นที่เริ่มแรกเนี่ยเกือบเกือบ สี่พัน ตารางกิโลเมตร แต่ก็มีการคืนพื้นที่บางส่วนไปแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คงเหลือตอนนี้ก็ประมาณเกือบเกือบ สองพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งพื้นที่อันนี้ได้ครอบคลุมในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับนนทบุรี นครปฐมสุพรรณบุรีนะครับซึ่งบริษัทเองเนี่ยมีข้อผูกพันกับทางรัฐบาลที่จะต้องศึกษาเรื่องธรณีวิทยาโดยการจัดสำรวจเกี่ยวกับเรื่อง วัดคลื่นเคลื่อนไหวสะเทือนสั่นสะเทือน แล้วก็ตรวจสอบโครงสร้างของชั้นหินแล้วก็เจาะหลุมสำรวจต้องมีการเจาะอย่างน้อยหนึ่งหนึ่งหลุมนะครับ ซึ่งบริษัทนี้ตอนนี้ก็ได้ทำการสำรวจไปแล้วก็เห็นว่าจากการสำรวจวัดเรื่อง เคลื่อน คลื่น วัดคลื่นไหวสะเทือนเนี่ยเอาไปแปลเป็นความหมายเนี่ยว่าพบว่ามีโครงสร้างทางธรณีวิทยาน่าสนใจในเขตทวีวัฒนา ซึ่งจะรู้ต่อไปว่ามีแหล่งปิโตรเลียมหรือไม่นี่ก็ต้องเจาะพิสูจน์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ได้กำหนดตำแหน่ง เจาะหลุมบริเวณถนนพุทธมณฑลสายสองโดยที่ไปเช่าพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยประมาณแปดไร่นะครับได้ได้ได้เช่าไปแล้วนะครับซึ่งการเจาะนี้จะมีการใช้เทคโนโลยีที่ใหม่สุดนะครับเพื่อพิสูจน์แน่ชัดว่าบริเวณดังกล่าวมีปิโตรเลียมหรือไม่ นะครับส่วนสำหรับในการเจาะ ขุดสำรวจซึ่งเริ่มขึ้นไปแล้วนะครับโดยที่แหล่งสำรวจพื้นที่ห้าไร่เนี่ยมีการปฏิบัติตามแนวมาตรการการป้องกันและแก้ไขผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมอันนี้ได้กระทำอย่างเคร่งครัดนะครับคือมีการฉีดน้ำพรมพรมผิวดินป้องกันฝุ่น ในช่วงปรับพื้นฐานการเจาะ การติดตั้งเครื่องวัดปริมาณฝุ่นละออง และ ระดับเสียงรอบพื้นที่ฐานเจาะ สร้างรั้วรอบฐานเจาะด้วยแผ่นสังกะสีสูง สี่ เมตรนะครับมีวัสดุผ้าใบอีก สอง เมตร รวมกันทั้งหมด หก เมตรนะครับเพื่อป้องกันผลจากการกระทบจากเสียงและทัศนียภาพโดยแนวร่องน้ำโดยรอบเนี่ยก็ป้องกันไม่ให้น้ำนี่รั่วไหลออกไปสู่แหล่งภายนอกได้นะครับ งานก่อสร้างฐานเจาะ เนี่ยเสร็จแล้วมาตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาแล้วมีการเริ่มเจาะสำรวจแล้วเมื่อวันที่ เก้า มีนาที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับซึ่งความลึกนี่จะเจาะประมาณ สอง จุดห้า กิโลเมตรคือ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับใช้เวลาการเจาะสำรวจนี้ก็คิดว่าไม่เกิน สามสิบ วัน แล้วก็ได้ปฏิบัติตาม มาตรการการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเคร่งครัดนะครับภายใต้การดูแลกำกับกำกับของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ นอกจากนี้แล้วนะฮะยังมีคณะกรรมการติดตามตรวจสอบการปฏิบัติงานประกอบด้วยผู้แทนจากประชาชนที่อยู่รอบพื้นที่โครงการในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตร แล้วก็ผู้แทนส่วนราชการสถาบันการศึกษาผู้แทนบริษัทคณะกรรมการ ก็จะทำการตรวจสอบการดำเนินงานของบริษัท เดือนละสองครั้งตลอดโครงการอันนี้ก็มีการตรวจสอบกันอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ได้หยุด ซึ่งในการเจาะสำรวจปิโตรเลียมใช้เครื่องมืออุปกรณ์คล้ายคลึงกับที่เราเคยเห็นคือการเจาะบ่อบาดาลนะครับก็คือมีเครื่องเจาะหัวเจาะก้านเจาะ ท่อกรุบ่อน้ำโคลนบ่อเก็บเศษดินและหิน แต่ถ้าว่าการเจาะปิโตรเลียมนี่ปกติแล้วจะลึกกว่าการเจาะน้ำบาดาลนะครับเครื่องเจาะแท่นจะมีขนาดใหญ่และทันสมัยกว่า แล้วก็มีการเน้นด้านความปลอดภัยในการปฏิบัติงานอย่างสูงสุดซึ่งปากหลุมที่เจาะ มีอุปกรณ์ป้องกันการพุ่งที่เรียกว่า blowout preventer ด้วยนะครับมีวาล์วนิรภัยถึงสามชั้นสามารถทนความดันสูงเพื่อใช้ในการปิดหลุมในกรณีฉุกเฉินได้ด้วยนะครับในด้านความมั่นคง ความแข็งแรงของหลุมเจาะก็มีการ ลงท่อกรุที่ทำจากเหล็กกล้าที่คงคงทนแข็งแรงและอัดซีเมนต์ยึดท่อกรุเพื่อป้องกันไม่ให้หลุมเจาะพังและป้องกันการรั่วไหลของปิโตรเลียมเข้าสู่ ชั้นน้ำใต้ดินด้วยนะครับซึ่งทำให้คาดว่าจะ ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้คาดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนสำหรับในส่วนของกรณีที่พบปิโตรเลียมคือน้ำมันดิบในเชิงพาณิชย์ บริษัทไม่ใช่จะดำเนินการได้เลยนะครับก็ต้องจะต้องมีการกำหนดพื้นที่พร้อมกับแผนการผลิตให้กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติพิจารณาอนุมัติก่อนเริ่มการผลิตและจะต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนอีกครั้งหนึ่งต้องกลับมาใหม่นะครับเมื่อได้รับความเห็นชอบจากสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมแล้ว ก็ถึงจะเริ่มโครงการได้สำหรับการใช้ประโยชน์ที่ดินก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของสำนักผังเมืองของกรุงเทพมหานคร ซึ่งกล่าวโดยสรุปแล้วเนี่ยแล้วนี่สรุปฐานผลิตน้ำมันดิบโดยทั่วไป ก็ประกอบด้วยหลุมผลิตเครื่องสูบ นำ้มันดิบนะครับอุปกรณ์ให้ความร้อนอุปกรณ์แยกสถานะถังเก็บนำ้มันดิบปั๊มอัดน้ำ ปั๊มสำหรับถ่ายน้ำดิบใส่รถบรรทุกไปลงกลั่นอุปกรณ์ความปลอดภัยสำนักงานภาคสนามซึ่งจะอยู่ในพื้นที่ฐานผลิตที่เป็นที่ตั้งของโครงการปัจจุบันจึงไม่มีส่งจึงจะไม่ส่งผลกระทบที่มีนัยสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมและความเป็นอยู่ของประชาชนและมูลค่าของอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่รอบโครงการนอกจากนี้แล้วนะครับผมขอเรียนว่าในการที่ทางบริษัทที่เข้าไปก่อนที่จะเริ่มทำการผลิตนี้ก็มีการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนในพื้นที่นะครับ โดยที่ที่ได้กระทำมาแล้วนะครับคือครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายเจ็ดกลุ่มก็ได้ทำไปแล้วนะครับซึ่งได้รับฟังความคิดเห็นทั้งหมดแล้วสองครั้งตั้งแต่เดือนมิถุนายนสองห้าห้าสามนะครับนั่นครั้งที่หนึ่งแล้วก็มีครั้งที่สองเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองห้าห้าสามซึ่ง ปกติแล้วในการฟังความคิดเห็นหรือ Public Hearing ก็จะมีคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งครั้งสุดท้ายที่ทำเนี่ยมีคนเห็นด้วยถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนั้น สำหรับข้อแนะนำนะครับก็ต้องขอขอขอบคุณนะครับที่ทางท่านสมาชิกวุฒิสภาได้ให้คำแนะนำทั้งหมดนะครับซึ่งก็ทางนี้ทางกระทรวงเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับมีการตรวจสอบอย่างอย่างเคร่งครัดแล้วก็อย่างที่ทราบก็คือได้มีการออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับว่าที่การที่จะไปสำรวจในเขตทวีวัฒนา นะครับพุทธมณฑลสายสองเนี่ยว่ามีอะไรบ้างซึ่งก็ขอน้อมรับนะครับข้อเสนอแนะตะกี้นะครับทั้งหมดหกข้อทั้งหมดว่าจะรับไปพิจารณาแล้วก็ดู ว่าสมควรทำอะไรได้บ้างสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งอยากเรียนในที่ประชุมวันนี้ก็คือว่าเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินเรื่องแร่ธาตุและปิโตรเลียมที่บอกว่าถ้าไปอยู่ใต้บ้านใครก็ตามไม่ใช่ทรัพย์ทรัพย์สินของคนคนนั้นแต่เป็นทรัพย์สินของชาติอันนี้เป็นเรื่องที่ปฏิบัติกันเกือบทั่วไปทั้งโลกเลยนะครับรู้สึกจะมีประเทศเดียวในโลกนั้นเท่านั้นเองที่ต่างจาก ที่ต่างกันไปก็คือสหรัฐอเมริกาถ้าสมมติว่าอยู่สหรัฐอเมริกาถ้าเกิดไปเจาะที่บ้านเราแล้วเราไปเจอแหล่งแร่หรือปิโตรเลียม อันนั้นก็เรามีสิทธิ์ที่จะได้แต่รู้สึกประเทศอื่นเกือบทั่วโลกเลยนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนประเทศไทยนะครับคือแหล่งเวลาเราขุดน้ำประปาลงไปเนี่ยเราขุดไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแต่แหล่งปิโตรเลียมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยลงไปในครั้งนี้เนี่ย สองพันห้าร้อย เมตรหรือ สองจุดห้า กิโลตรงนั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ขอน้อมรับเรื่องนี้ที่ไปศึกษาแล้วก็เพิ่มเติมอันนี้ต่อไปครับผมขอบพระคุณครับ
ครับท่านคำนูณครับท่านถามได้อีกครั้งนะครับเชิญครับ
เรียน กับเรียนท่านประธานที่เคารพผมคำนูณสิทธิสมานนะครับ ก็ศึกษามาตามสมควรเช่นกันนะครับว่า สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย พบที่ไหนมันก็เป็นของเอกชน แต่ว่าในข้อเสนอของผมที่ ฝากผ่านท่านประธานไปยังรัฐบาลเนี่ยผมไม่ได้มุ่งหวังให้แร่และปิโตรเลียมเนี่ยเป็นของเอกชน แต่อยากให้เป็นของเอกชน เพราะว่าเป็นของประชาชนครับระหว่างประชาชนกับเอกชนเนี่ยจะมีความต่างกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่ไม่ไว้ใจรัฐครับ แต่ว่าธรรมชาติของรัฐเนี่ยจะต้องคำนึงถึง ประโยชน์ ส่วนรวม แล้วก็ตราบใดที่ รัฐเนี่ยยังมีความสัมพันธ์อยู่กับกลุ่มทุนเนี่ยมันก็จะเกิดความไม่ไว้วางใจกันขึ้นมา แต่ถ้าเผื่อว่าเรากำหนดให้ปิโตรเลียมและแร่เนี่ยเป็นของประชาชน มีกระบวนการให้ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยมันก็จะมีหลักการเป็นอีกอย่างหนึ่ง ประเด็นนั้นก็ขอฝากไปนะครับขออนุญาตถามเพิ่มเติม เล็กน้อยนะครับ ว่า ประเด็นในการขุดเจาะสำรวจเนี่ยนะครับ มีการใช้สารเคมีหรือไม่ครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อยเพียงใด มีนักวิชาการบางท่านเนี่ยนะครับก็ได้พูดผ่านสาธารณะผมไม่แน่ใจในข้อเท็จจริงทั้งหมดเพราะว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ว่า ในกระบวนการขุดเจาะนั้นเนี่ยมีการใช้สารเคมีเหลว บางประการนะครับ ซึ่ง ก็อาจจะส่งผลกระทบกระเทือนต่อการเจือปนของสารเคมีกับระบบน้ำประปาน้ำใต้บาดาลหรือน้ำบาดาลที่โดนสารเคมีนี้อาจส่งผลกระทบไปถึงอ่าวไทยซึ่งไม่ไกลจากแหล่งขุดเจาะ แน่นอนครับท่านประธานมันก็ใช้คำว่าอาจ ก็เหมือนกับที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณาตอบว่า คาดว่าไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อม คาดว่าก็ดีอาจก็ดีเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่สำหรับคนในเขตทวีวัฒนานะครับหลังจากเผชิญมหาอุทกภัยมานะฮะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนเข็มขัดสั้นครับคาดไม่ถึงว่าจะน้ำท่วมขนาดนั้น จนทุกวันนี้เนี่ยก็ยังต้องเสียสตางค์ซ่อมแซมบ้านอยู่ แล้วจนถึงวันนี้เนี่ยคนที่อยู่หมู่บ้านติดกับหลุมขุดเจาะเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปทีนี้ รัฐบาลจะพอมีหลักประกันอะไรที่ที่ชัดเจนได้หรือไม่ครับ ถึงว่าจะไม่กระทบแน่นอนคาดว่าไม่ได้ครับ และถ้าเผื่อไม่ถ้าเกิดกระทบไม่ว่าจะด้วยสิ่งใดทั้งสิ้นเนี่ยนะครับรัฐจะมีมาตรการในการเยียวยาอย่างไรครับ อันนี้ขออนุญาตเป็นเป็นคำถามอีกคำถามหนึ่ง และอีกประการหนึ่งก็ขออนุญาตนะครับท่านประธานครับเนื่องจากว่าเรื่องนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลของวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ที่มีท่านรสนาโตสิตกูลเป็นประธานผมเป็นรองประธานเนี่ยนะครับท่านตวงอันทชัยเป็นกรรมาธิการเนี่ยนะครับเราก็จะศึกษาเรื่องนี้แล้วก็มีกำหนดที่จะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบยังบริเวณแท่นขุดเจาะสำรวจเนี่ยนะครับถ้าท่านรัฐมนตรีจะกรุณาแวะไปด้วยหรือส่งเจ้าหน้าที่ แวะไปด้วยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ครับเรากำหนดไว้ช่วงเช้าหรือสายๆวันพฤหัสบดีที่จะถึงเนี่ยครับก็จะได้ไปดูหรือว่าชี้แจงให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นมาเราไม่ได้ประสงค์ที่จะไป คัดค้านแต่เพียงอย่างเดียวแต่ขอความชัดเจนและในชั้นนี้ในคำถามต่อเนื่องก็คือถามเรื่องระหว่างกระบวนการขุดเจาะเนี่ยใช้สารเคมีเหลวบางประการหรือไม่ และ ถ้ามีการใช้จริงเนี่ยมันเรามั่นใจได้เต็มร้อยหรือเกินร้อยขนาดไหนยังไงและถ้าเผื่อยังไม่มั่นใจเนี่ยเราจะมีมาตรการที่เป็นหลักประกันในการเยียวยาต่อไปในอนาคตอย่างไรกราบขอบพระคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีได้ตอบคำถามเพิ่มเติมครับเชิญนะ
ครับขอบคุณครับสำหรับเรื่องเรื่องคำถาม อันแรกผมขออนุญาตตอบเกี่ยวเรื่องสารเคมีนะครับคือสารเคมีนี่มีการใช้บ้างแต่ไม่ใช่เป็นสารเคมีที่มีพิษเลยนะครับตรงนั้นไม่มีอันนี้ยืนยันเลยนะครับว่าไม่มีสารเคมีที่เป็นพิษถ้าสมมติว่าที่กังวลว่าจะไปมีส่วนในการที่ทำให้น้ำประปาหรือลงไปที่ทะเลแล้วทำให้สารเป็นพิษอันนี้นี่กล้ายืนยันนะครับแล้วก็ยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สำหรับในเรื่องที่ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนี่อันนี้ยืนยันได้เหมือนกันว่าถ้ากรมเชื้อเพลิงธรรมชาตินี่เตรียมการพร้อมมีเจ้าหน้าที่ของเรานี่อยู่ที่นั่นตลอดแล้วก็พร้อมที่จะแก้ไขได้ทันทีแล้วสำหรับการที่จะไปเยี่ยมชมวันพฤหัสนะก็ด้วยความยินดีนะครับผมพยายามที่จะจัดเวลาแล้วก็ขออนุญาตที่ไปด้วยนะครับจะได้ไปดูสถานการณ์ด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
เชิญท่านคำนูณนะ
ท่านประธานครับกราบขอบพระคุณครับที่กรุณาเกินเวลาให้นิดหน่อยนะครับก็จะเป็นบทสรุปนะครับก็คือว่า คือเรื่องนี้เราก็คงจะศึกษากันระยะยาวแล้วก็อยากจะ ทำให้มันเกิดประโยชน์โพดผลต่อประเทศชาติจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอน้อมรับและขอกราบขอบพระคุณผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีว่าในวันพฤหัสบดีนี้เนี่ยถ้าท่านรัฐมนตรี ได้กรุณาจัดเวลาได้เนี่ยนะครับเราไป ดูพื้นที่ด้วยกันกรรมาธิการเราก็จะไปเนี่ยนะครับก็ กำหนดไว้โดยสังเขปก็วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ประมาณสักสิบนาฬิกานะครับแล้วก็ถ้าเผื่อท่านไปไม่ได้ก็ได้ได้โปรดกรุณาที่สั่งการทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเอาไว้นะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปเนี่ยทางคณะกรรมาธิการเนี่ยก็จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรี แล้วก็ทางอธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติแล้วก็ทางบริษัทมิตราเอเนจีลิมิเต็ดเนี่ยมาชี้แจงในรายละเอียดต่อคณะกรรมาธิการอีกทีหนึ่งการที่กระผมตั้งกระทู้ถามด่วนในกรณีนี้ก็คือคาดหวังถึงเหตุการณ์ในอนาคตครับ คือถ้าสำรวจไปแล้ว ไม่พบก็ก็แล้วไป แต่ถ้าพบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามกระบวนการชนิดที่ อย่าว่าแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับต้องพันเปอร์เซ็นต์ การมีส่วนร่วมของประชาชนหลักกรรมสิทธิ์หรืออื่นๆใดนะครับแล้วก็น่าจะถือกรณีนี้เป็นบทเรียนว่า เรามีหลักการอย่างไรในการให้สัมปทานสำรวจในพื้นที่สีเขียวในเขตที่อยู่อาศัยนะครับรายละเอียดก็คงจะได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับท่านรัฐมนตรีในโอกาสต่อไปกราบขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ท่านรัฐมนตรีมีอะไรจะ เพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ยินดีที่จะทำงานร่วมมือแล้วก็น้อมรับนะครับคำแนะนำในส่วนนี้ก็เป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนนะครับขอบพระคุณครับ